พี่น้องเอ้ย เปิดผ้าออกมาก็ลมอู้อู้เนาะ หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแฮงพุ่นน่ะ พัดผักขะเฮือนป้าปิว บึ้นๆอยู่เนาะ ตอนนี้กะประมาณ 10 โมง เกือบ 11 โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้ว มาพบมาพ้อกับแม่น้องเตอร์มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องไปหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พู้นแหละ หน่อไม้ที่แม่น้องเตอร์ปลูกไว้กอเดียวนั่นแหละเนาะ มีหรือบ่ ไปเบิ่งไปชมนำกัน ปลูกถือคู่หนึ่งกับถือเสียมพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็ไปลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนาะ เป็นจังไดก็กดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแม่น้องเตอร์คือเก่าไว้เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย กดเข้ามาเว้ามาชมมาเม้นเข้ามาติมาชมกันได้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางย่างเข้ามาพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเตอร์เพิ่นกับน้องต้าเพิ่นก็อยู่พู้น ทางเฮือนป้าเพิ่นเนาะ โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบิ่ง ให้แม่น้องเตอร์สิปรับเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ จักสิมีหรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เลี้ยงน้องที่เฮาปลูกไว้เนาะ แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ฮด ยามแล้งถ้าเฮาฮดมันก็สิออกดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ก็ แม่น้องเตอร์ก็สิปรับเป็นกล้องหลังพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเตอร์เพิ่นมัดฮั้วเมื่อวานนี่แล้วเลย สิมีอยู่บ่เนาะ หาหน่อไม้มาแกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ ลมแฮง จักสิได้ยินเสียงแม่น้องเตอร์หรือบ่ได้ เป็นจังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์เว้าผิดพลาดประการใดก็ได้ เบิ่ง มาเบิ่งก่อน ปักเสียมไว้ก่อน เข้าหาซองมันก่อนเนาะ มาแจนี่ก่อน บัดยามแล้งผัดออกดีอยู่ ถ้าเฮาเอาดินมาถมหรือเอาเฟืองใส่ ฮดน้ำพี่น้องเอ้ย มันอยากแห้งเนาะ ดีท่อมันใกล้สวนกล้วย มันก็สิซุ่มแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ง่ายนะ โอ้ย ออกอยู่พี่น้องเอ้ย พี่นะ หน่อไม้ อ๋อ กำลังออกก็มีพี่น้อง โบ ทางพ่อเตอร์เพิ่นเอาเฟืองมาปกเนาะ โต หมุนเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย หมุนป่ากล้วยเข้ามา อ๋อ กำลังออกก็มีพุ้นน่ะ โอ้ รูปปูรูอยู่ เพิ่นเอาน้ำมาฮด ถ้าน้ำมาฮดแฮ่งสิออกหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ พุ้นก็มีพุ้น สี่ ห้า หก อ๋อ หกอันพี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย หมื่น นี่ อันนี้ก็มีอีกพี่น้องนี่ นี่นะ กำลังออกก็มีเนาะ นี่ เบิ่ง ตัวเหี่ยวแล้วก็มีพุ่นน่ะ โอ้ นี่น่ะ หักเอาก่อนตัวมันเหี่ยวนี่พี่น้องเอ้ย เหี่ยวขึ้นสูงเลย โอ้ ลมแฮะ โอ้ เนี่ย เป็นเหี่ยวสูงเบิ่ง แมงเตอร์ก็สิขออนุญาตเอาเสียมมาสับเอาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้เมือแกงกินตอนเที่ยงมื้อนี้เนาะ พุ่นน่ะ ชี้สับลาบอยู่ คิดว่าสิบ่ได้ คิดว่าสิบ่ออกนะ กำลังออกก็มีพุ้น นี่พี่น้องเอ้ย น่ะ นี่เนาะ โอ้ ปั๊มอยู่ โอ้ หมานหมานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากไปหาไกลมื้อนี้เนาะ หาใกล้ๆ แคมฮั้วนี่ อยู่เฮือนนี้สะหน่อไม้กะ เบิ่ง แมงเตอร์เอาเสียมไปสับก่อนพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้นี่ก่อน ปลูกไว้ใกล้เฮือนเนี่ย พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แนวอยู่แนวกินกะ หมากพริกกะ แมงเตอร์ไปซื้อเบี้ยพริกมาปลูกอีกพี่น้องเอ้ย ทำนี่ พี่ โอ้ ต้นเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่เบิ่งหมากพริกนี่ แน่หอยมันย่างอยู่พี่น้องเอ้ย โลกเนาะ พุ่นน่ะ เออ พอดีเอามาใส่แกงหน่อไม้ บ่ได้เอาขี้ฝุ่นมาใส่ ต้นหมากหุ่ง ต้นหมากพริก ตามแคมฮั้วนี่ หมากพริกต้นเดียวก็โลกโลกพุ่นน่ะ หมากกะใบคือกันเนาะ มันเขียวพี่น้องเอ้ย จักสิเห็นหรือบ่นี่น่ะ เขียวนี่ ปุ๊ ปีนขึ้นมาเบิ่ง ที่เขาลกอยู่ดี หมากหุ่งแฮมเนาะ กัดกับส้มผักเด้ พุ่นหมากหุ่งกับพี่น้องเอ้ย ต้นหมากหุ่ง ต้นนี้สิเป็นต้นตัวผู้บ่หรือใดๆ ก็บ่เห็นเป็นหมากเนาะ เดี๋ยวแมงเตอร์สิหาซื้อเบี้ยหมากพริกมาปลูกแถวแคมฮั้วนี่พี่น้องเอ้ย มัดฮั้วอีกรอบหนึ่งเนาะ พอได้อยู่ได้กิน ต้นนั่นกับบักลกๆ พุ่นนะ ไป เดี๋ยวแมงเตอร์สิไปสับเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ บัดนี้เนาะ ลูกชายก็นั่งดิ้นนำเอื้อยผู้บ่มาจับกล้องให้แม่ซ้ำ มื้อนี้ไอ้เตอร์เพิ่น เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะ หัวลมออกแล้วก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เป็นห่วงเป็นใยกันพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาฮอดแล้วดิ เดือน 12 หนาวลมเดือน 12 เนาะ จักหน่อยก็เดือน 1 เดือน 2 ก็โอ้ย บ่แห้งแหละ แก้มแตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาบ่เป็นตาเอาเลยเนาะ เบิ่งแมงเตอร์สิเข้าไปสับหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ลมพัดขากล้องข่อยล้มพอแห้งแล้ว โอ้ โอ้ หักกวาดเนาะ ขึ้นสูงแล้วก็มีพุ่นน่ะเนาะ ไม่ได้ โอ้ ยังไง โอ้ ซ้ำสิแกง เอาไปหลายอัน ขึ้นเป็นลำไม้สูงแล้วก็มี โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เดี๋ยวไปหลายอัน บ่ยากไปหาไกลมื้อนี้เนาะ หาใกล้พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง แม่เตอร์ออกมานอกก่อน โอ้ มื้อนี้บ่ต้องยากไปหาหน่อไม้อยู่ห้วยไกลเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่เตอร์หากินง่ายๆ เลยมื้อนี้เนาะ อยู่ข้างฮั้วเลยพี่น่ะ โอ้ ที่โท สอง สี่ หก แปดอันพู้น ซ้ำสิแกงพี่น้องเอ้ย วันนี้มันก็ขึ้นสูงเลยเนาะ ตัวต่ำมันเฮาก็เอา เหลือยังอีกอยู่สองสามอันพี่น้องเอ้ย แม่เตอร์บ่ได้เอาเบิดเนาะ เดี๋ยวเอาเบิดเดี๋ยวแกงบ่เบิด แกงหลายมันก็บ่แซ่บ แกงพอดีกิน เบิ่งสิหักใส่คุก่อน เก็บใส่คุก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ มานๆ มื้อนี้ หากินข้างฮั้วก็มานแท้ <laughs> โอเค แมงเตอร์ก็ได้หักใส่คุเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นไปปอกกับเฮือนป้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียมก่อน ซ้ำสิแกงอันนี้กันเนาะ ยังอยู่ แมงเตอร์บ่ได้เอาเบิด เอาพอดีแกงพี่น้องเอ้ย เอาไว้อีกรอบหน้าเนาะ โดย โอ้ มันๆ พี่น้องเอ้ย เนาะ ไป เมือแล้วบัดนี้ เมือปอกไว้ ต้มไว้จักพุ้นแหละ ตอนถ้าเที่ยงพุ้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง เกือบ 11 โมงแล้วล่ะ ต้มถ่า ต้มไว้ก่อน อันนี้บินดินที่ทางพ่อน้องเตอร์เพิ่น น้องเตอร์เพิ่นชวนไว้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย ดินแห่เนาะ โอ้ย ต้นไม้ก็บ่น้ำมาหดให้แม่นี่ เบิ่งหดต้นไม้ช่ำมัน โอ้ย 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 โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมอู้เนาะ นานผักกะ มื้อนี้ยังบ่ได้หดผักเลยได้อมื้อนี้ เบิ่ง เดี๋ยวเอาน้ำมาหดผักก่อนพี่น้องเอ้ย เอาหน่อไม้ไว้ในเฮือนป้าก่อน เดี๋ยวมาหดผักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยขึ้นแกหน่อไม้เนาะ ใช้อันนี้ มัดแน่นแท้ โอ้ ไขหัวก่อน มาเบิ่งผักแมงเตอร์ ปลูกแต่เฮิงนะ เออ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แท่นแท่นใส่ นี่เป็นผักหอมพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ นานผักกาด ยุ่มมายิ้มอยู่ อันนั้นผักบัว น้องเชอกับแม่เพิ่นปลูกมื้อน่ะ พากันปลูกที่ครับ เอาผักบัวมาแต่เฮือนย่าน้องเตอร์เพิ่น ย่าแล้วเอาให้มาปลูกพี่น้องเอ้ย นี่ สองนานนี่เป็นผักกาดเนาะ โอ้ กำลังออกทีที <laughs> ออกทีช่ำผักกาดก็ได้ คือว่าบ่ค่อยงามบ่ หรือว่ามันยังบ่งามบ่พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งอันนี้เนาะ กำลังสิออกกับผักหอม ผักอัน ตั้งสายตั้งโอเนี่ย แมงเตอร์เอามา อันนั้นใส่ มาบุงใส่ นี่ในผักหอมกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย กำลังสิแตกออกเนาะ ผู้เบิ่ง ว่าออกก็ออกบ่คักปานใด บ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะน่ะ กำลังสิออก หว่านแต่เฮิงนะ คือบ่ค่อยงามแต่เก่า โอ้ งามได้ผักหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันหมากแตงแมงเตอร์ ปลูกไปสองรอบพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน แมงเตอร์ปลูกไปได้รอบหนึ่งเนาะ ปลูกไปได้มันคือบ่ออกหลายมื้อเลย สองสามมื้อ สามมื้อ สี่มื้อพู้น ยังบ่เห็นออกอยู่ ว้าย แมงเตอร์มาพวดใส่อีกพู้นพี่น้องเอ้ย ขุมหนึ่งก็เป็นแปดเก้าอันก็มี 10 อันก็มีพู้น บ่ออกคักอีกกว่าพู้นน่ะเนาะ แมงเตอร์เฮ็ดใส่ มีแต่บักหลายๆ พอดีแหละ เผื่อมันแมงไม้แมงตอกกินพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตะ สอง สี่ หก แปด แปดอันตัวนี้ เจ็ดแปดพี่น้องเอ้ย <laughs> 10 ก็มี อ๋อ ปุ่นน่ะ บักแตงกำลังเริ่มออกเนาะ พี่ อยากกินได้ดีดอก ขุมหนึ่งก็บักหลายๆ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แมงเตอร์ก็สิเอาน้ำมาหดก่อนเด้อ มาหดผักก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปปอกหน่อไม้เนาะ หดผักหดหญ้าก่อน เอาน้ำก่อนพี่น้อง หิวน้ำเฮือนป้าบ่ได้ แมงเตอร์กะตักเอาน้ำมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หดผักก่อนบัดนี้เนาะ ได้ออกถี่แน่ผักกาดก็ได้ แต่อย่ากินหลายนะ ออกถี่ พอดีมันใหญ่จักหน่อยสิหย่อนออกเนาะ หย่อนไปลกไปคั้นส้มพี่น้อง ผักหอมกะหว่านหลายๆ ค่ะ บ่ค่อยออกปานใด ออกหน่อยเดียว หิ้วเอาน้ำไปก่อน นี่ที่ไหน จ้ะ ฉีดยามันเนาะ รอให้มันใหญ่จักหน่อย เฮากะลกมาคั้นส้ม ไคแน่บ่แดดพี่น้อง กับมันมีลมแน่ บด เฮ็ดบดบ่เนาะ คือแบบบดบดบดแบบนึงนะ เฮ็ดบดออกได้นี่ โอ้ เหี่ยบ่ได้ บัวน้อย บัวหัว ผักบัวน้อยธรรมดา นี่บ่ได้แม่นผักบัวแบงเนาะ เตอร์ก็หดผักเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวหดบักแตงมันนี่พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นเบี้ยอยู่ ยังเฮิงเติบอยู่ดอกเพื่อสิได้กินเนาะ จักสิได้กินหรือบ่แหละ มีแต่เครือไปจัก เพราะว่าแม่น้องเตอร์ปลูกนี่ ส่วนมากสิอยากเป็นเครือหลายกว่าได้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอยากเป็นหมากเนาะ ทางพ่อน้องเตอร์เพิ่นปลูกนี่เป็นหมากอยู่ แมงไม้บินไปเลย โอ้ย แมงไม้สิกินก่อนนะอันนี้พุ่นอะ แมงไม้หลายเนาะ ปลูกช่วงหน้าแล้งนี่ ถ้ายามฝนนี่ เฮาบ่ได้ดูแลปานใดก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ยามแล้งเฮาต้องดูแลเอาใจใส่ เพราะว่าเฮาต้องฉีดหืดฉีดยาเนาะ ผู้เพิ่นปลูกขาย นี่ แล้วปักได้หลาย ในเต็มอยู่ โอเคเนาะ แม่น้องเตอร์ก็หดผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หดแล้วเรียบร้อยแล้ว แตงหมากเต้า ไปปอกหน่อไม้เฮาบัดนี้เนาะ ใช่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง สาธุ ใช่เบิ่งฮะ สบายดีงามดูลูก สบายดีป้าลุง โดย ป้าแม่สิขึ้นไปนะ ขามหัวอยู่พี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนนำป้าค่ะ แม่แล้วเลยลูกละ แม่แล้วแล้ว แม่ปิดฮั้วก่อนเด้อ โดย อัดฮั้วก่อน เดี๋ยวสิไปปอกหน่อไม้เมือแกงตอนเว็นตอนเที่ยง โดย ปิดฮั้วก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หลังจากหดผักแล้วเรียบร้อยเนาะ แม่น้องเตอร์ก็สิมาปอกหน่อไม้ต่อเนาะ แล้วก็สิเมือแกงตอนเที่ยง รถใหญ่เพิ่นเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทาง พอได้ไปมาสะดวกเลยเนาะ อ้าย บาดมือเลยลูก อ๋อ รถใหญ่มาแล้ว เพิ่นมาเข้ามาเฮ็ดในบ้านแล้วมื้อเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่นอกบ้านก็ได้สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ลูก ระวังเด้อ เข้ามาเฮ็ดในบ้านอย่าไปใกล้เด้อ ย้านเด้อ ย้านรถใหญ่เด้อ รถใหญ่ได้ เฮ็ดหยัง ปอกหน่อไม้ หาหน่อไม้นำแจฮั้วนี่แหละ หน่อไม้ปลูกหั่นแหละ ระวังมีดบาดมือได้ลูก โอเค เฮ็ดทางกะเก็บเงินเฮือนละแสน แสนซาวบ่ แสนซาวก็เฮ็ดนั่นเนาะ เฮือนละแสนพี่น้องเอ้ย มันก็หลายหลังคาอยู่ ที่จะได้ บ่ได้แม่นเฮ็ดทางยางเนาะ ทางดินนี่แหละ ทางอันนี้เฮานี่แหละ แต่มันกะพอไปมาง่ายแน่กะบ่ มันบ่ได้คักปานใดดอก มาลูกมา แม่สิปอกมา เฮ้ย
แกงว่าจ้ะ
ไก่ชิบะเด้อแกงอีกเถอะบอกป้าเลยป้าแกงชูกินเด้อค่ะ
แม่มา
บอกป้าไป
มากระเบือแกง
ยังไม่ได้มาเอาข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยสิแกงหน่อไม้กะตอนแกงก็คือสิบ่ได้อันนั่นดอกเนาะ
จะได้ไม่ได้แกงนะได้ สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
แกงหน่อไม้ตอนเย็นนะจ๊ะมาป้าโอ้ย
ตอนแกงคือสิบ่ได้ให้พี่ให้น้องกินน้ำซ้ำแดง
มาป้าเป็นนั่นก่อน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มาข้าวเบื่อพักขะแยงกันอยู่ตรงหน้าผู้พี่น้องเอ้ยมาไว้แน่ป้าเอ้ยค่ะบอกป้าเลย
มากระเบือกันเด้อ มากระเบือแกงไม้แล้วจ้ะเด้อ
แกงหน่อไม้มันฮ้อนเด้อจ้ะ เอิ้นป้าดุงเด้อมากินแกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำกันเด้อ ใส่ผักขะแยงหอมไม่ห้อยได้เนาะ จะดุไล่ได้บ่นี่อยากกินข้าวเลยได้นี่เนาะ สวยเติบเลย เอาไว้ลูกไว้มันบาดมือนะคะเบิ่ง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 แม่ปอก
แม่มาน่าจะบอกตัวนั่นนี่
โดย
มา
เอาข่อยไปโฮดพักอะไรกินนี่เปิดจะบอกไอ้กี้เปิดกับบอกเปิด
น้องบอกนะมาน้องจิ
บ่ฮักก็อย่ารู้ละ
น้องจิ
บาดมือนะคะผ้าบาดมือนะคะ ไม่อ่อนๆเลยนี่นะ
โอ้ย ไปพันมันก็ลงมาป้าเฮ็ดนะ
ให้ป้าพัน
กินบ่แกงไหม
กินบ่
แม่เพชร
บอกป้าแม่มาแกงเพชรนะ
เอาใส่หน่อยนึง
แกงเพชรดอกเราบ่ะ
ให้หลานกินน้ำบ่
แกงกินสองคนกับแม่แล้วพ่อติ
ให้หลานกินน้ำก็ใส่สีเพชรแน่
แต่เพชรกินไม่ได้ใช่บอกป้าดู บอกป้าดู
เป็นกินแต่ละดู
กินได้บ่
กินได้ใส่หลายเนาะ
กินได้กินนางลงนางลงนางลงอ้าวหยำเร็วเลย
ตัวจำ
ไปกดยังนั่น บอกกดก็ยาลูกอ่ะ ใช่ใช้ปลาดุกนะโอ้ยปลาดุกมาไอ้ต้าไปใช้เด้คือเห็นไอ้ต้าวานนี่ว่าลูก ไปใช้วานนี่คือเห็นคือบอกปลาดุกเนาะ ไอ้ต้าบ่ได้ไปใช้จ้ะไอ้ต้า
คือน้ำไม้ไผ่ได้นี่
เป็นวาดจ้ะมันล้มจ้ะ
มันโดนแต่ยา
คือน้ำไม้ไผ่เนี่ย
เดี๋ยวมันคือกัน ไอ้ต้าเป็นวัดเป็นไอ้ต้าก็เลยไปลงคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเมื่อวานนี่จ้ะ
ไป
เมื่อใช้ดุเมื่อเท่านะเอ้าใส่แกงไม้น้ำป้าก่อน ว่าไอ้ใช่แต่บัดนี้ มาโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินบ่แกงหน่อไม้ กินบ่แกงหน่อไม้
รับคลิปนี้แมงเตอร์กับสิจบคลิปไว้ก่อนเด้อจ้ะ ไปดู
ไปเด้
แกงหน่อไม้ตอนแกงก็ไม่ได้แกงให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ ไปดู มันสิเหิงมันสิยาวไปลงไปเก็บผักขะแยงอีกทางหน้าผู้พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้ะ
จะไปจะบวนไป
ไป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 สำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องสบายดีเด้
ไปไป
อเบิดสุขุทุกคนโดย
ไปเลยสบายดี มึงแน่ก่อน
ลูกกายญาติโทรศัพท์อีกแล้วพี่น้องเลยแบตเบิดเลยเครื่องนั่นก็ดูไปแล้ว
ให้เรา